ต้องแบบโหลดต้องตก ฝนตกเดี๋ยวฝนตกฝนมาเนาะ
นมบ่พอกัน ดูขนาดมี4ตัวหนึ่ง
ตก
ส่วนมี6ตัวสิเป็นจังใดแม่ตีกันแล้วแม่ ตีกันแล้ว
แม่ตกแล้ว
เออตีกันแล้วนั่นนั่นนั่นส้มเธอคือนักเลงแค่ส้ม ส้มทำไมเธอเป็นนักเลงอย่างนี้เธอเป็นผู้ชายใช่ไหม คุณผู้ชมยังไม่เห็นจังหวะนั้นนะคะ ลืมแอบถ่ายนะคะ ส้มจิ๋วได้หงายหลังนะคะ จะไปตีเขา ส้มจิ๋วอย่ายอมแพ้สิส้มจิ๋ว เมียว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  เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า เดี๋ยวส้มจิ๋วเธอยอมแพ้แล้วเหรอ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการดูตัวผู้ตัวเมียดูยังไงนะคะส้มจิ๋วเอาก้นมาชูหน่อย นิดนึง ให้พี่ดูหน่อย อันนี้นะคะเป็น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว พี่ไม่มีมือไงลูก เดี๋ยวดู เอาก้นใครดี ก้นส้มจิ๋วนี่แหละ นี่ดูนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ดูนะคะ ก็น่าจะเป็นผู้ชายนะคะ ดูที่อวัยวะนะคะ ไปมาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ เป็นผู้ชายนะคะ มาดูว่าผู้หญิงเป็นยังไง นี่นี่นี่เขาขอเต็มตัวเธอหน่อย แป๊บเดียวนะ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  อันนี้ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้นะคะ ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงตรงนี้น่าจะเป็นรูใหญ่ๆเลย ผู้หญิงนะ นี่อันนี้ก็ผู้หญิง นี่ผู้ชายจะอยู่ต่ำๆแบบนี้นะคะ อันนี้ ดูนะคะ ผู้ชายจะอยู่ต่ำๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้ชาย อันนี้ชาย อันนี้ชาย อันนี้หญิง อันนี้หญิง ชายสองหญิงสองเลยคุณแม่ <laughs> ส้มจะได้ที่กินแล้ว ได้ที่กินแล้ว ที่กินแล้ว ต้องจือได้ที่กินแล้วมัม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  เอ็นดูน่ารักจังเลย อันนี้ไม่รู้ว่าพ่ออยู่ไหนนะคะเนี่ย พ่ออยู่ไหน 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 ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย